แน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะทุกๆวันจันทร์แบบนี้ที่เรามาเจอกันนะคะในช่วงที่ 2 ก็จะพาไปพบกับเบื้องหลังกองถ่ายละครนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะเป็นคิวของละครเรื่องโนรานะคะ กลับมาสร้างใหม่อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ ในยุคของพี่นุ่นวรนุชนะคะ
ใช
ครั้งนี้มารับหน้าที่โดยน้องโบเมลดานะคะ
่
แล้วก็กลับมาเจอกันกับหนุ่มคู่จิ้นคู่เดิมนะคะ อย่างไมค์ภัทรเดชนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปบุกกองละครพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เดินหน้าถ่ายทำกันไปกว่า 50%แล้วค่ะสำหรับละครรีเมคที่แฟนๆ ตั้งตารอคอยอย่างโนราเวอร์ชัน 2558 เป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง ของคู่จิ้นสุดฮอตแห่งวิกหมอชิต อย่างหนุ่มไม้ภัทรเดชและสาวโบเมลดา ที่จะมาร่วมการประชันบทดราม่าแบบจัดเต็ม แถมยังจะได้เห็นความสามารถการรำมโนราเป็นครั้งแรกของสาวโบอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวลงทุนซ้อมหนักมากว่าหลายเดือน เพื่อให้ละครออกมาดีที่สุด วันนี้ทางรายการบันเทิงทูเดย์ก็มีภาพบรรยากาศเบื้องหลังบางส่วนมาเรียกน้ำย่อยให้ได้ชมกันก่อนค่ะ เริ่มที่ซีนแรกกับฉากของนางร้ายสุดแซ่บแข่งแขที่รับบทโดยเกี่ยวก้อยขวัญกวิน แอบพาคันชิตมาเล่าเรื่องใส่ร้ายนางเอกกับแม่ว่าเป็นคนฆ่าคุณตาของเธอ ซึ่งเกี่ยวก้อยยอมรับว่าเป็น character ในเรื่องนี้ค่อนข้างยาก เพราะเป็นคนมีปมตั้งแต่เด็กทำให้โตขึ้นเลยร้ายมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัว happy แบบสุดๆ กับตัวละครนี้ก็คือเสื้อผ้าหน้าผมที่จัดเต็มสวยแซ่บทุกชุดเลยเลยค่ะ
เป็นผู้หญิงในเรื่องที่แต่งตัวเยอะที่สุด แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนนะคะ มีพันโทมีทิพยุภาที่แบบเป็นเพื่อนแบบไฮโซเหมือนกันนางก็จะมาเต็มตลอดเหมือนกัน ในเรื่องก็จะเป็นลูกของท่านขุนอัดแล้วก็คุณแม่ปรุงจันทร์แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง คุณแม่เลี้ยงแบบค่อนข้างผิดนิดนึงคุณแม่จะตามใจ แล้วก็จริงๆไม่ใช่คุณแม่แท้ๆของเราด้วยเป็นแม่เลี้ยงเขาก็จริงๆเขารักเราแหละ แต่ว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนฆ่าแม่แท้ๆของเรา เราก็จะถูกคุณแม่เนี่ยสอนในทางที่ผิดก็คือสอนให้ ทำร้ายคนอื่น มีความคิดแบบค่อนข้างรุนแรง อยากได้อะไรก็ต้องได้
มากันที่ฉาก love scene แบบเบาๆ ระหว่างไม้ภัทรเดชและไอซ์อภิชนันกันบ้าง โดยในฉากนี้คันชิตพาเยาวมานมาดื่มไวน์ที่บ้านกัน2ต่อ2ก่อนแอบไปจูจีกันต่อบนห้อง ดูเหมือนว่าจะเป็นฉากง่ายๆของไม้เลยนะคะ เพราะเล่นได้ไหลลื่นจน take เดียวผ่าน ถึงแม้ในเรื่องนี้ไม้จะต้องเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับนักแสดงหญิงหลายคน แต่เจ้าตัวยืนยันเลยว่าฉากสวีทหวานกับนางเอกคู่จิ้นอย่างสาวโบเมลดา ยังมีให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่แน่นอนค่ะ
ใช่เพย์บอยเป็นหนุ่มแบบหนุ่มนักเรียนนอก แล้วก็คือมีปมกับผู้หญิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ คบไม่ได้เป็นเพศที่ แย่มากคือเรามีปมตั้งแต่แม่เราแล้วมันมีคนรักจะแต่งงานกันอยู่แล้วแต่เขาดันแบบไปคบกับผู้ชายคนใหม่ที่รวยกว่าเราก็รวยแล้วนะแต่เขา เห็นแก่เงินเนี่ยเราเลยมีปมกับผู้หญิงว่าแบบผู้หญิงคบไม่ได้เว้ย เราต้องเอาเงินฟาดอย่างเดียวคือไม่ใช้ใจแล้วอะใช้เงินฟาดหัวอย่างเดียวแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนจนมาเจอโนรา เอาเงินในฟาดหัวเขาโดนเขาตบครับ คือง่ายมันก็มันไม่ไกลจากตัวเราเท่าไหร่เพราะว่า เราสามารถดึง ดึงนิสัยของเรามาใช้ได้ครับแล้วก็เล่นกับโบด้วยยิ่งง่ายไปใหญ่เลยเวลาเข้าซีนด้วยกันนี้ครับเวอร์ชันนี้ครับรับรองว่าเราจะมีฉากกุ๊กกิ๊กฉากน่ารักน่ารักให้เห็นกันเยอะเลยครับ จะเป็นฉากที่เขาแบบอาจจะเสียน้ำตาแล้ววิ่งมานู่นนี่แล้ววิ่งมาเจอเรากับอารมณ์ดีขึ้นมาคือเปลี่ยนบรรยากาศในฉากได้
ปิดท้ายด้วยฉากกุ๊กกิ๊กสุดฟินของพระนางอย่างหนุ่มไม้ภัทรเดชและสาวโบเมลดา ในฉากที่คันชิตพาโนรามาหาพี่ชายเพื่อบอกข่าวดีพร้อมแจกการ์ดแต่งงานให้ ถึงแม้นอกจอทั้งคู่จะสนิทสนมกัน แต่พอเข้าฉากซีนสวีทหวานก็ยังทำเอาสาวโบเก็บอาการเขินไว้ไม่อยู่เลยเลยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับเตรียมตัวฟินจิกหมอนได้เลย สาวโบยอมรับว่าในเรื่องบทดราม่าค่อนข้างหนัก และยังต้องมีงานหินอย่างการรำมโนราอีกต่างหาก แต่เจ้าตัวก็พร้อมสู้เต็มที่ให้ผลงานออกมาสมการรอคอยนั่นเองค่ะ
เป็นฉากที่พระเอกเอาการ์ดแต่งงานมาให้พี่ชายตรวจค่ะว่าแบบถูกต้องไหมอะไรเงี้ยคือเขินค่ะแต่ว่าปกติเป็นคนเขินแล้วแบบ มันมีวิธีเลี่ยงเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ละคนน่ะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับโนราโนราจะเป็นคนมองตาแล้วค่อยแบบหลบเบาๆแต่ตัวหนูจะเป็นแบบกระโตกกระตากไงก็จะมองแล้ว อะไรอย่างนี้ยากค่ะต้องเล่นเป็น ผู้หญิงเรียบร้อยบอบบางแล้วก็ sensitive อะไรเงี้ย ซึ่งในชีวิตจริงก็เป็นผู้หญิงแข็งแรงแต่ก็อาจจะ sensitive บ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดกับพ่อโนราอะไรเงี้ยค่ะเป็นรำโนราของภาคใต้แล้วก็รำมโนราของภาคกลางแล้วก็รำไทย คือทุกอย่างก็คือต้องรำให้ได้หมดเลยค่ะตอนนี้ก็ซ้อมได้เรื่อยๆค่ะก็ซ้อมตลอด คือถ้ามีซีนที่ต้องรำอย่างเงี้ยก็จะมีซ้อมหน้าเซตอีกทีหนึ่งด้วยค่ะจริงๆก็กดดันแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะก็ฝากด้วยนะคะละครเรื่องโนราค่ะรับรองว่าได้เห็น character ใหม่ๆของทุกคนแน่นอนค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมรอติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องโนราเวอร์ชัน 2558 นี้ได้ทางช่อง 7 สีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
เห็นเสื้อผ้าหน้าผมแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้จัดเต็มจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ โนราค่ะ
ใช่แล้วจะได้เห็นน้องโบรำด้วยรำโนราไม่ได้ง่ายเลยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ได้เห็นบางส่วนบางตอนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้ว